สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับสายป่านนะคะ วันนี้นะคะ ใครนะคะสาวๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาในการเลือกครีมกันแดดนะคะ เฮ้ยบางคนเจอที่มันเหนียวเหนอะหนะเจอที่มันแบบไม่ตรงบ้างล่ะใช้ไม่ดีบ้างล่ะ หลายอย่างสารเพนะคะ วันนี้ค่ะป่านขอแนะนำนะคะครีมกันแดดนอกจากที่จะกันแดดแล้วยังช่วยบำรุงผิวหน้าของเราอีกด้วยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะเป็นครีมตัวใหม่นะคะ ของเดลิเซ่นะคะ Radiant Skin Sunscreen Cream นะคะ ตัวนี้นะคะป้องกันแดดได้ถึง 45 PA บวกๆแล้วยังไม่พอนะคะ ยังมีส่วนผสมของคอลลาเจนและว่านหางจระเข้ที่ช่วยบำรุงผิวนะคะ ให้ผิวพรรณของเรานะคะ นั้นเนียนและดีขึ้นนะคะ ขาวกระจ่างใสกระชับรูขุมขนลดฝ้ากระจุดด่างดำโอ้โห สรรพคุณเขามาเยอะจริงๆ ตัวนี้ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ป่านก็ใช้อยู่นะ ถึงได้มากล้าท้าแดดอย่างนี้ <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ตัวนี้นะคะ ป่านลืมบอกนี่แพ็กเกจนะคะ นี่ของ กล่องจะเป็นแบบนี้นะคะและนี่นะคะครีมกระปุกจะน่ารักมากเห็นไหมเอ่ย จะบอกว่าครีมหอมมาก <laughs> ครีมจะเป็นสีนี้นะคะ ค่ะสำหรับวิธีใช้นะคะครีมกันแดดตัวนี้นะคะ นั้นง่ายมากๆเลย ก็ ทานะคะก่อนออกแดด 15 นาทีนะคะ หอมมาก ก็ทาปกตินะคะ ทาบริเวณลำใบหน้านะคะ แล้วก็ลำคอค่ะ ยกเว้นบริเวณรอบดวงตานะคะ อันนี้อันตรายนะคะต้อง ระวังหน่อยนึง ทาแต่พอเหมาะนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนเนื้อครีมปกติอะค่ะ อ๋อลมแรงมาก หอมมาก ค่ะ ยังไงนะคะ สาวๆ คนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาครีมกันแดดอยู่ แต่ว่าไม่รู้นะคะ ว่าจะมีตัวไหนดีและตัวไหนที่ยังกันแดดและยังช่วยบำรุงผิวป่านขอแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนยังไงนะคะ ก็ลองเลือกซื้อและเลือกใช้กันดูนะคะ ให้เข้ากับผิวขอฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ
ขอฝากเรานั่นเอง
ที่กำลังมองหาครีมกันแดดอยู่ป่านก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ ก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ